วิธีใช้งาน T269 นะครับลูกค้า เริ่มแรกเรามาปรับความคมชัดกันก่อนเลยครับ โดยการกดปุ่ม F บวกและ F ลบค้างไว้ที่รีโมทนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นวิธีเซตการตั้งค่าทั่วไปนะครับลูกค้า เรามาตั้งค่า Wi-Fi กันก่อนครับ พอเราเชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้ว เราก็ไปตั้งค่าบลูทูธครับลูกค้า ถ้าเรามีลำโพงเราก็เชื่อมลำโพงบลูทูธได้เลยครับ แล้วก็ตั้งค่าภาษา เลือกที่มอ แล้วก็กดที่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นตั้งค่าแอปพลิเคชันนะครับลูกค้า แล้วก็อันนี้การคืนค่าโรงงาน แล้วก็การตั้งค่าแบบ Advanced นะครับ ลูกค้าลองกดเข้าไปดูได้เลยครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าการซูมนะครับ สามารถปรับขนาดจอได้นิดหน่อยนะครับลูกค้า แล้วก็จะเป็นการปรับมุมกลับครับอันนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการปรับตรงมุมขอบของจอนะครับลูกค้า สามารถปรับ ขยายออกได้ขยายเข้าได้นะครับ ตามเลขเลยครับ แล้วก็การตั้งค่าวันที่และเวลาครับ เราเข้ามาที่อันแรกเลือก GMT +7 นะครับ อินโดจีน หรือว่าตั้งเป็นออโต้ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีเปิดใช้งานแอปทั่วไปนะครับลูกค้า แล้วก็วิธีโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ลูกค้าเข้าไปที่ Play Store ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็โหลดแอปได้เลยครับ แล้วก็วิธีสะท้อนหน้าจอนะครับ เข้ามาที่แอป แล้วก็เข้าที่แอป Transcreen นะครับ อันนี้เป็นของ Android นะครับลูกค้า Android จะต้องโหลดแอป Transcreen ลงในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ทำตามในวิดีโอได้เลยครับ รุ่นที่ใช้ถ่ายโชว์จะเป็น Samsung นะครับลูกค้า แล้วก็ต่อไปจะเป็นของ iPhone นะครับ iPhone จะค่อนข้างง่ายกว่า โดยการที่เราเชื่อม Wi-Fi ตัวเดียวกันกับโปรเจคเตอร์นะครับลูกค้า แล้วก็กดไปที่สะท้อนหน้าจอ เลือกชื่อที่เป็นรหัสเดียวกันนะครับ กดสะท้อนได้เลย ต่อไปเป็นวิธีใช้งาน HDMI นะครับลูกค้า เปิดเข้ามาที่ HDMI แล้วก็เสียบสายกับตัวเครื่องและโทรศัพท์ได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอภาพขึ้นนะครับลูกค้า ต่อไปเป็นวิธีใช้งาน USB นะครับ เราเสียบ USB กับตัวเครื่อง แล้วก็เข้ามาที่ไฟล์ Manager นะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เป็นรูป USB นะครับลูกค้า กดเข้ามาก็จะเจอไฟล์ USB ของเราแล้วครับ เราเลือกเปิดวิดีโอเพลงหรือหนังได้เลยนะครับ